You make me feel so.
ฮัลโหลสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปังปัง channel กันนะครับผมนะเพื่อนนะวันนี้เราก็มาอยู่กับเกมเซ็กซี่บาคาร่าแล้วกันนะวันนี้คืนนี้เราก็มาอยู่กันที่ค่ายเซ็กซี่บาคาร่าแล้วกันเนาะมา
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมบาคาร่า
นี่ก็มาด้วยทุน 100 บาทนะครับผมนะเอาทุนมา 100 บาทแล้วกันมาขอมาประเดิม
ยังเหลือเวลาอีก 10 วินาที ต้องรีบวางเดิมพันนะคะ
สักชุดแล้วกันอ่ะ ทุน100มาดูซิว่าทุน100จะเล่นได้ไหมจะเล่นยากเล่นง่ายประมาณไหนสไตล์ไหนเนาะเพื่อนๆเนาะ <coughs> มา
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ทุน100 ก็ประเดิมเบาๆกันผมที่20 บาทนะเพื่อนนะอ่ะ มันก็เล่นได้บางขั้นต่ำ20 บาท10 บาทก็เล่นได้นะเพื่อนนะ <coughs> มาเลขมายังไงอ่ะมาเลขป๊อกแปดครับผมนะ
Banker 6แต้ม
อ่ะมาเลขก็ป๊อกแปดไปครับผมนะเบาๆไปครับผมนะ
Player 8 แต้ม Player ชนะ
อ่ะเบาๆไปเบาๆไป อ่ะตอนนี้ก็ไพ่เพิ่งเปิดมาได้ประมาณกี่ตาเนี่ย 2 4 6 7 7 รอบแล้วนะ
เริ่มการวางเดิมพัน ขอให้คุณโชคดีค่ะ
ไพ่ไปได้ประมาณ7 รอบแล้วนะ <coughs> ไม่รู้ว่าเทคนิคมันจะยังจะใช้ได้อยู่ไหมนะ
ระยะเวลาที่จะเป็นเศรษฐี
เทคนิคใช้ได้ไหมนะมา
ยังเหลือเวลาอีก10 วินาทีนะคะ
ตอนนี้ผมก็จะมาลองเทคนิคอะไรเขาไพ่กันไม่ขีดสักหน่อยแล้วกันอ่ะเขาไพ่กันไม่ขีดตารางด้านล่าง3ตัวแถวด้านล่างนะเพื่อนนะ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
มา รอบนี้มันให้มาที่สีน้ำเงินนะสีน้ำเงิน มาแต้มน้อยนะสีน้ำเงินมาแถวน้อยนะ อ่ะแต้มเดียวอ่ะมัน6แต้มเราเท่าไหร่ โอ้โหเราบอดนะเพื่อนนะ
Banker 6 แต้ม
เราบอดนะเพื่อนนะ
Player 1แต้ม Banker ชนะ
ที่จะเอาพวกสายบาคาร่าลงได้นะเพื่อนนะก็ต้องศึกษาห้องให้ดีนะเพื่อนนะศึกษาห้องให้ดีครับผมนะ ศึกษาห้องให้ดีแล้วก็ต
เริ่มการวางเดิมพัน
้องมีเทคนิค
ขอให้พี่ชนะรอบแรกเลยนะคะ
ต้องมีเทคนิคด้วยนะเพื่อนนะต้องมีเทคนิคประจำตัวเองด้วยนะว่า
ยังเหลือเวลาอีก 10 วินาที
ควรจะห้องนี้ควรจะเล่นยังไงควรจะลงไปทางไหนนะโดยประมาณนะครับนะ
ความโชคดีอยู่ใกล้ๆตัวคุณนะคะ
มา <coughs> เดี๋ยวตอนนี้ผมขอตามที่แดงแล้วกันเพราะว่าผมคิดว่ามันน่าจะ มาเบิ้ลแดงต่อนะเพื่อนนะผมคิดว่ามันน่าจะมาเบิ้ลแดงต่อนะ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
มา อ่ะแล้วไง ป๊อกแปดครับผมนะอ่ะรอดไป
Banker 8 แต้ม
เหยียบหัวกินไป1 ดอกนะเพื่อนนะอ่ะ
Player 7 แต้ม
ฝั่งน้ำเงิน 7แต้มเรา8แต้มนะอ่ะก็ถือว่าชนะครับผมนะก็ถือว่าชนะเนาะ
Banker ชนะ
ผมก็จะมาสังเกตตรงก้านไม้ขีดแถวด้านล่างเห็นไหมเพื่อนนะแถวด้านล่าง3ช่องน่ะ
เริ่มการวางเดิมพัน
เห็นไหม เนี่ยผมแถวนี้ผมจะแปะไว้ให้ที่หน้าคลิปนะผมเนี่ยแถวประมาณนี้เนาะเพื่อนเนาะ
เชื่อมั่นในการตัดสินใจของตนเองนะคะ
ก็มันจะขึ้นอยู่ที่ห้องเหมือนกันนะบางห้องก็
ยังเหลือเวลาอีก 10 วินาที โอกาสชนะไม่รอใครนะคะ
เล่นตามได้บางห้องก็ อะไรล่ะมันก็จะ แบบแต้มเยอะอ่ะบางห้องก็อาจจะเป็นแต้มเยอะบ้างบางห้องอาจจะเป็นแต้มน้อยบ้างนะเพื่อนเนาะสำหรับเทคนิคง่ายๆนะเพื่อนนะเทคนิคง่ายๆเนาะ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
มานี่ผมจะตามไปแดงต่อแล้วกันเพราะว่าแดงมันให้มาช่องเดียวเดี๋ยวไอ้ด้านล่างมันเป็นน้ำเงิน2ตัวเลยนะอ่ะผมจะตามแดงมาแล้วกัน ดูซิว่าห้องนี้จะเข้าไหมนะว่าห้องนี้มันเป็นห้อง เปิดใหม่นะเพื่อนนะค้างตองเคเฉย
Banker 0 แต้ม
<laughs> เอาค้างตองเคเฉยอ่ะ
Player 6 แต้ม Player ชนะ
มาเลยผมไม่เป็นไรผมนะรอบนี้ก็ ถือว่ามาลองเทคนิคดูแล้วกันถือว่ามาลองเทคนิคดูแล้วกันนะกับทุน100 เนาะ
เริ่มการวางเดิมพันใกล้จะชนะแล้วค่ะ
กับทุน 100 บาทนะผมรอบนี้นะ
อีกนิดนึง
<coughs> ดูซิว่า จะเป็นยังไงนะเพื่อนนะดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับนะ
ยังเหลือเวลาอีก10 วินาที
มา
โอกาสชนะไม่รอใครนะคะ
งั้นผมขอตามแดงไปต่อแล้วกันนะมาใส่หมดแล้วผมนะ ใส่หมดแล้วครับผมนะ มาตามแดงต่อแล้วกัน
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ดูซิว่า จะเป็นยังไง โอเคขอบทั้งคู่ครับผมนะ2แต้มเรา2แต้มอ่ะใบที่3เปิดมาอ้าวสวยให้ผมแต้มเราจะชนะไหม สวยให้ผมนะ
Banker 5แต้ม
เราหยิบได้3 ผมเป็น 5แต้มนะโอเคชนะไปอย่างขาดลอยให้ผมนะ
Player 1 แต้ม Banker ชนะ
<coughs> ชนะไปอย่างขาดลอยผมนะก็บวกมา106บาท บวกมา106 บาทนะครับผมนะ
เริ่มการวางเดิมพันใกล้จะชนะแล้วค่ะอีกนิดนึง
แล้วผมก็ แทงไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะก็อาศัยแบบ
ระยะเวลาที่จะเป็นเศรษฐี
เดาๆบ้างครับผมใส่เทคนิคบ้างนะเพื่อนนะก็มันจะปนๆกันไปเนาะอันนี้ผมตามแดงต่อแล้วกัน
ยังเหลือเวลาอีก10 วินาทีนะคะ
ก็จะมาลองเทคนิค ห้องนี้ให้เพื่อนดูแล้วกันนะว่า
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ห้องนี้มันจะ work ไหมนะสำหรับห้องใหม่แล้วกันก็พูดไปแล้วครับว่าห้องนี้เป็นห้องใหม่แล้วกันเนาะ เป็นห้องใหม่แล้วกัน <coughs> มา โอ้โหหน้าเก้ามาคมเลยครับ เอาแต้มเดียวเรายังไงโอ้โหเราแต้มเดียวอีก เอาแต้มเดียวชนะไหม
Banker 6 แต้ม
รอดไปผมนะ
Player 1 แต้ม
รอดไปรอดไป
Banker ชนะ
รอดไปผมนะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวพอก่อนแล้วกันก็เล่นพอเป็นแนวทางนะเพื่อนนะเล่นพอเป็นแนวทางเนาะเราเจอกันคลิปต่อไปแล้วกันเนาะครับเนาะไปแล้วครับสวัสดีครับผม
เริ่มการวางเดิมพันใกล้จะชนะแล้วค่ะ อีกนิดนึง